สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Night Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันนะคะแบบ
กำลังชาร์จ
ชิลๆนะคะทุกคน
ไม่มีป้าย กำลังชาร์จเริ่มต้นแล้วระดับแบตเตอรี่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ก็ทุกคนนะคะอยากให้หนูทำคลิปอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์นะคะ แล้วก็ก่อนที่จะ
ไม่มีป้าย
ไปก่อนที่จะยังไงก็คือแบบขอให้ทุกคนนะคะ กดติดตามช่อง YouTube หนูด้วยนะคะ ติดกดเลยกดเลยนะคะ
ไม่มีป้ายก
ก็ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ให้หนูด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ